พี่น้องมาเด้อมากินน้ำยา กูยบุรีรัมย์พี่น้อง ตีนไก่ข้นๆเลยพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง กำลังเฮ็ด เสร็จใหม่ๆ จุงกะแซมซ้ายคำหนะคำได้มือนี้สิมาทำขนมจีนน้ำยากูยบุรีรัมย์เด้อพี่น้อง หลักๆก็มีชากระชายข่าตะไคร้บักพริกพี่น้อง วัตถุดิบหลักๆเราก็เก็บมาแต่บ้านล่ะพี่น้องข่าก็เอามาแต่บ้านพี่น้อง กลับบ้านแต่ละเทื่อ ไปให้คุ้มเนาะพี่น้องเอาทุกอย่างมาพี่น้อง ขาดบ่ได้คือปลาทูหอมเด้อพี่น้อง เราเฮ็ดน้ำยา ข้าวปุ้นแบบกูยบุรีรัมย์นี่ใส่ปลาทูหอมเด้อพี่น้อง มีพริกแห้ง เราสิจะล้างก่อนเด้อพี่น้องล้างให้สะอาดเราใส่ตีนแนะนำเด้อพี่น้องนี่ใส่ตีนไก่ พร้อม น้องเราเตรียมกองแล้วเราก็มาล้างเลยเด้อพี่น้องวันนี้ ล้างไปเลย ล้างให้สะอาดพี่น้อง เราจะไปทำการต้มเลยเด้อพี่น้องวันนี้ เราล้างแล้ว เท เครื่องแกงเครื่องหยังใส่หม้อเลยพี่น้อง นี่แหละวิธีวิธีทำของน้ำยาของกุ้ยแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิใส่ปลาทูหอมเด้อพี่น้องวันนี้ นานๆทีเลยสิน้องสิได้เฮ็ดเทื่อหนึ่ง ในรอบจักเดือนบุนี่เฮ็ดเนี่ย ใส่เกลือไปนำเด้อพี่น้อง พี่น้องสูตรกุยบุรีรัมย์คือขาดบ่ได้คือปลาทูหอมเด้อพี่น้อง เราสิบ่ใส่ปลาร้าเด้อพี่น้องเราใส่ปลาทูหอมพี่น้องใส่ไปเลยสามโตพี่น้อง มันนัวแซ่บๆเลยพี่น้อง พี่น้องน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ ตีนลงไปเลยพี่น้องเอามือเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ตีนลงไปเลย แล้วก็ใส่น่องใหญ่พร้อมเด้อพี่น้อง จัดเต็มในรอบสามสี่เดือนพี่น้องเฮ็ดข้าวปุ้น ค่อยได้เฮ็ดกินเนาะพี่น้องมันงบประมาณมันหลาย เพื่อสิได้กินเทื่อนึงนะพี่น้อง คลิปนี้ยาวเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบเฮ็ดน้ำยากูยบุรีรัมย์ได้เลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิมาตำเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อรอมันเดือดเปื่อยเปื่อยหมดแล้วพี่น้องจะมาตำบัดนี้ ปิดฝาก่อนปึ๊บ ปิดฝาไว้สักครู่ พี่น้อง เดือดแล้วเราก็ใส่ปลาทูหนึ่งไปน้ำเด้อพี่น้อง น้ำข้นๆพี่น้อง ใส่จักสี่โตพี่น้อง เอามือนี่แล้วเนาะพี่น้องอืม นี่แหละ แล้วก็รอให้มันเดือดจักน้อยอีกพี่น้อง ปิดฝาอีกจัก อีกก่อน พี่น้องต้มเปื่อยแล้วเราก็มาตักตำเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ ควันห่วยๆเลยพี่น้อง พี่น้อง ได้แล้วเราก็มาตำเลยพี่น้องตำพริกบัดนี้ ตำเลยเด้อบัดนี้พี่น้อง น้ำยังเหี้ยใส่ข่อย ตำตำตำเลยพี่น้อง ตำพริกมันแหลกแล้วนะพี่น้องจังสิใส่ปลาทูพี่น้อง พี่น้อง พริกแหลกแล้วก็ใส่ปลาทูหนึ่งลงไปเลยพี่น้อง ไปเลย พี่น้องตำพริก ปลาทูแหลกแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยพี่น้อง ตำให้มันผสมกันกับพริกนี่แหละพี่น้อง เราสิบ่ใส่พริกแกงเด้อพี่น้องมันจะบ่แซ่บ เราต้องใส่พริก แห้งต้มให้มันเปื่อยๆพี่น้อง เด้อบัดนี้พี่น้อง เอาเร็ว พี่น้องกะทิแตกมันแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยพี่น้องไปใส่กระเทียมลงไปเลยผัดให้มันหอมๆพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบนี่ ทำได้เลยเด้อพี่น้อง เอาก็คั่วลงไปเลยพี่น้อง พี่น้องคั่วหอมกระเทียมหอมแล้ว มันอันนี้แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยพี่น้องพริกที่เราตำไว้พี่น้อง ใส่ลงไปเลย เอาก็โคเล่โคเล่เด้อพี่น้องเลย เราจะเอาน้ำหยอดจักน้อยเด้อพี่น้อง เราก็เติมน้ำลงไปจักน้อยพี่น้อง
น้ำพอขลุกขลิก
น้ำพอคลุกคลิกก่อนนะพี่น้องคั่วให้มันให้มันแดงนะพี่น้อง กำลังเดือดพุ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 ดเลยพี่น้อง ฝีมือพ่อบ้านเด้อบัดนี้ เราคนร้อยเอ็ดอยู่พี่น้อง แต่อยู่บุรีรัมย์โดนก็เลยเฮ็ดเป็นพี่น้อง เฮ็ดขนมจีนทุกเทื่อก็ พ่อบ้านนี่แหละพี่น้องเป็นคนเฮ็ด เดือดแล้วพี่น้อง
ขนมจีนภูเขาไฟ
เราก็เติมผงนัวลงไปเลยพี่น้อง ใส่ผงรส จักน้อยพี่น้องเพื่อความนัว
ครับ
พอ อีกน้อยก็ได้ เอาเด้เราก็โคเล่อีกพี่น้องเลย คั่วคั่วอีกน้อยพี่น้องให้มันหอม จะใส่น้ำซุปแล้วพี่น้องบัดนี้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปเลยพี่น้อง อู้น ขั้นตอนนี้แหละพี่น้องหอมเลยพี่น้อง ลงไปเลย ก็คนอีกจักหน่อยพี่น้อง น้ำแบบ บ่เข้มบ่ข้นหลายพี่น้องพอดีเลย ถ้ามันข้นหลายมันก็สิบ่ค่อยแซ่บพี่น้อง หอมพี่น้อง ไปเลย ลงไปเลยพี่น้องต้นหอมผักชีลงไปเลย พี่น้องเสร็จแล้ว พี่น้องตีนไก่พี่น้องแซ่บๆไปเด้อพี่น้อง ฝาก ฝากคลิป ขนมจีนน้ำยากูยบุรีรัมย์เด้อพี่น้องมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง มาเบิ่งผัก ข้าง ผักเคียงเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ มีผักบุ้งแดง มีผักทั่ว มีผักเกษตรพี่น้อง ฝากเด้อพี่น้องมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า